ต้องขึ้นราคาเดี๋ยวว่าเครื่องนิ่ม
อ๋อ สวัสดีครับ นี่เราก็ติดเครื่องได้แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับนิ่มมากนิ่มมาก
นิ่มนิ่มนิ่มมากเลยครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อฝั่งโน้น ดูดูไอดูไอ
ลองขึ้นราคาไหมเนี่ย โอ้นิ่มนิ่มมากครับ
นี่ช่างมาก็ประมาณสิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเที่ยงแล้วเนี่ย
เที่ยงเที่ยง
ประมาณเที่ยงก็ติดเครื่องได้แล้วครับ
เนียนมาก
เดี๋ยวผมลองไปเบิ้ลฝั่งนู้นเจ๊ใส่น้ำเลย
ใส่แล้วใส่แล้วขอแบบแรงๆหน่อยลองแบบ
โอ้นิ่มมากด้วย
นี่นี่มันไม่ใช่กล่องตัวนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กล่องสแปร์เดี๋ยวกล่องตัวมา
ผมลองลองลองนั่งเลยพี่
นี่นี่กล่องเอาเลยเอานี่กล่องสองสี่
โอ้มาไวอยู่
อันนี้คือกล่องสองสี่ใช่ไหม
นี่กล่องสองสี่ครับกล่องนี้
อ๋อนี่ อันนี้คือกล่องสองสี่นะครับ
สองสี่ กล่องตัวมันเดี๋ยวเรากล่องตัวมัน
ครับ
ทีแรกกล่าวว่าอาจารย์ผมมาช้าไง ก็เลยเอากล่อง
เนี่ยกล่อง
อ๋อเลยเอานี้มาก่อน
กล่องมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราดับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับที่ดับนี้กุญแจเลย
มาแล้วกล่องมาแล้ว
เจนเจนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 สักหน่อย
อ่านี่นี่สองสี่นะกล่องสองสี่
อันนี้คือกล่องสองสี่นะครับเนี่ย โอ้
เดี๋ยวครับมันลองเร่งแรงเลยก่อน
มา
เดี๋ยวนี้
มันยังไอ้นี่อยู่มันมันแบบ
เก่าในท่อครับก็ไอ้
ท่อเก่าเขาอะ เริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มใสแล้ว
มันมันมันจะหอนนิดๆนะครับ
เดี๋ยวลองลองดับเครื่องแล้วเดี๋ยวเอากล่อง
หอนแค่สองร้อย ถ้าแปดร้อยมันจะหอนแบบแปด
อันนี้คือกล่องกล่องสองสี่นะครับนี่
กล่องสองสี่ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนให้ดูเลย
หอนสองร้อยมา
อันนี้คือจูนตรงนี้เลยครับหรือว่ายังไง
จูนมาแล้วครับจูนมาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอก็ทีแรกที่ผมอยากจะมามาขับเองอ่ะคือขับแล้วแต่นี่ไม่เป็นไรอยู่ใกล้แค่นี้ผมวิ่งมาใหม่
อ๋อจูนมาแล้วจูนมาแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ปัญหา
นี่อาจารย์ผมเจ้าสำนัก
สวัสดีครับผม
เนี่ยครับที่จูนหกร้อยมา
เอาฝากหน่อยฝากหน่อย
คนนี้จะเป็นคนไล่รถครับ เพราะว่าผมก็ได้แค่ประมาณหนึ่งรู้ว่าตารางไหนปรับอะไร
อ๋อ
คนนี้บอกอาการก็เลยสำเร็จ
อ๋อครับครับครับ
ครับ
เนี่ยหกหกร้อยม้าที่ว่าลูกค้าใช้แล้วแรงประหยัดมาก ยี่สิบสามเนี่ยเนี่ย
อันนี้ฝากแบบขอฝากเบอร์โทรหน่อยก็ได้
ก็ไปที่อู่บางเดครับผมดูแลอยู่ที่นั่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อติดต่อที่อุบังเดชเลยนะอ๋อโอเค
ครับ อาจารย์ผมเลยครับ
ครับผม
เอาของแท้มาเลยวันนี้
ของแท้เลยครับ
กี้เห็นเสียท็อป
ของมันอ่ะ
อืม
เดินรีวิวใหญ่เลย
อืม
ท็อปนะ
ท็อปแท็บเนี่ยหกล้อไฮโซเนี่ย
ท็อปแท็บ
อยู่แถวไหนอยู่แถวนี้
มาแล้วพาเขามาดูรถไง
อ๋อ
มาถ่ายคันนี้ไปแล้ว รีวิวไปแล้ว
เสียงเครื่องนิ่มนิ่มมาก
ใช่ครับ
ที่ลองเข้าไปดูในช่องเขาคนเยอะมากติดตามเขา
ผมไม่ผม
ท็อปท็อปแท็บเหรอครับ
ใช่
อ๋อ เคยเห็นใน YouTube
นี่เดี๋ยวเขาก็มาเนี่ย
นะครับ แฟนเขาสวยๆนะ
อืม เขามาอยู่แล้วบนรถอ่ะ
เมื่อวานเมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไปเมื่อวานไปดูอ่าตัวนี้ให้ลูกค้าประสาทจะเสียเลยครับ
หายากใช่ไหมพี่
หายากแล้วก็ดูดูเขาส่งรูปมาดูส่งรูปมากับนี่นะครับเนี่ยเราเราให้ดูกันเลยเนี่ยแต่พี่ดูนะ นี่นี่รูปที่เขาส่งมา เด็ด เนี่ยถ่ายตรงนี้แห้งแก๊กมาเลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่ถ่ายตรงนี้แห้งมา เห็นไหมครับ
อันนี้คือเครื่องตัวนี้ป่ะ เอทีอาร์
เครื่องรุ่น
นี่ป่ะ
รุ่นนี้
ทีอาร์ ที อาร์ เนี่ยที
อ๋อ
อาร์ ครับแล้วดูเวลาผมไปเจอตัวจริงนะครับ ดูเวลาผมไปเจอตัวจริงนะ
อ๋อ เขาถ่ายเครื่องตัวอื่นมาเปล่า
เขาจะเขาเขา เขาจะไม่ถ่ายมุมมุมมุมเขา
อ๋อ
โอ้ดูดิ
ถ่าย
มุมมุมลึก
มุมลึกไงเขาไม่ถ่ายมุมลึกนะครับนี่ครับ
น้ำมันเยิ้มมันเลย
นี่ครับ ก็เลยต้องปล่อยผ่านนะวันเขาไปรังสิต ฟรีไปวันหนึ่งเลยครับนี่
อันนี้คือเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม อ๋อนี่คือกล่องสองสี่เนาะอันนี้กล่องสองสี่
นี่กล่องสองสี่ครับ
อันนี้กล่อง
นี่กล่องคู่ตัวเลยครับ
ตัวมันเลย
มันติดมันติดอีโมมาอาจารย์ต้องเอาไปผ่า
อ๋อ
พี่บังลองได้เลยนะ ลองก่อนก็ได้พี่บังลองก่อนก็ได้
ฮะ ติดเครื่องอะไรครับ ติดที่สวิตช์ได้เหรอ
ไม่ได้
หนึ่งก็อย่างว่า
อ๋อต้องสตาร์ทนี่
ตัดตัดทิ้งหมดเนาะตัดสายหมดเนาะ
ไหน
สายพุ่งสายไฟ
เดี๋ยวเขาก็ทำเดี๋ยวเขาทำให้สตาร์ทได้แหละอันนี้เขาลองก่อน
ชาร์จ ต้องจิ้มที่นี่นะ
เข้าไปข้างในเลยครับ
จิ้มเลย
เอาเลยนะครับ
เข้าไปเลยเข้าไปข้างในเดี๋ยวเข้าไปรับเองเอา
ลองเร่งดู ลองเร่งดูดีกว่า นิ่มมากเครื่อง
สามสี่สี่ครับ
ตามมือไหม
เกือบเท่าปั๊มสายอ่ะ
เฮ้ย ก็มึงไงของมึงอ่ะ
อ่า
<laughs> อันนี้เขาว่าจะขายไอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูเบิ้ลตัดกันนะครับรออีกสักแป๊บหนึ่ง
อันนี้ว่าจะขายอะไรนะ
เจ โอ แปด เจ โอ แปด
แปดสี่เหรอ
ปั๊มสาย สามแสนไป
โอ้ มันออกกว่าตัวเขากล่องเมื่อกี้เนี่ย
ไหนไหนไหนขอขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ไอ้เกียร์
เจนได้เช็คน้ำมันเครื่องยังอ่ะ
เช็คแล้ว
ก็ใหม่ให้ใหม่แล้วครับ
เนี่ยครับตามดีเลยนะนะครับ
มันแบบมันมันมันไม่หน่วงนะ
เออ
เอเอลองลองก็ขึ้นไปมันถอยหลังนะ
ครึ่งนึงอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันต้องมันต้องแรงรถมันก่อน ต้องมีแรง
ไม่ใช่มันดัง
มันต้องมีแรงชุดมันก่อนจะมีดัง
ช่วงนี้
นี่นะครับ ควันไม่มีออกเลย นิ่มมาก
นี่ก็ไม่ได้
แต่เสียงมันเพราะมากเลยนะครับเสียงมันใสแจ้งเลยอ่ะ โอ้โห แจ๋วครับแจ๋ว
เครื่องมันสวยป่ะ
ไม่มีเสียงอะไรเลยเนาะ
เออ
โอ้ยอันนั้นก็ลัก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  มันเป็น อี เอ็ม แน่นั่น
อู้ นิ่มมากเลยครับ
อันนี้เขาเปลี่ยนกล่องเหรอ
เป็นไง
ไหนไหนไหนว่าเลื่อนตัดเนี่ย
ฮะ
เติมน้ำมันนะทอดขาสิ
ฟังเสียงเนี่ยนิ่มกิ๊บเลย
ไม่อยากไปตัด เราไม่ได้ นี่แต่เราไม่ได้ตัดปัจจุบันหรอก เออตัดทุกวัน
อันนี้คือสายไอ้นี่นะสายน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อหัว
น่าจะเดินไว้แถวๆนี้แหละ
ไม่มาต่อใส่วัดหนา
เพราะว่ามันจะเก็บงานอีกครับ นี่เครื่องตัวนี้แหละ ที่เราฝากที่พี่บัง ขายให้นะครับ
เนี่ยดูครับขนาดร้อนๆเลยเนี่ย
อร่อยอ่ะ
เขาสีนี่ไว้
เมื่อวานอีกตัวหนึ่งก็สวยแต่ว่าดังเนี่ยครับเมื่อวานไปดูสองตัวก็หาไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ยสวย เนี่ยตัวนี้สวยครับ
อ๋อนี่ก็หนึ่งเก้าเก้าเหมือนกัน
หนึ่งเก้าเก้าเหมือนกันตัวนี้สวยแต่ว่าดัง
ดัง
ดังไล่ออกก็เลยไม่เอาให้ลูกค้าก็เลยเมื่อวานก็ไปดูสองตัวก็ฟาว เนี่ยครับ เอาเครื่องเลยอ่ะเอาตัวนี้มา เนี่ยถ้าร้อนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าร้อนเนี่ยยังไงก็ออก
ไอใช่ไหม
ไอ้อ่ะอ่า
อ๋อ
ถึงว่าเวลาไปซื้อเครื่องอ่ะแนะนำให้ติดกันนานๆหน่อยไม่ใช่ว่าติดเร่งสองทีแล้วก็เปิดดูเลย เนี่ยดูอ่ะนิ่งไหม
นิ่งครับนิ่งนิ่งมากตัวนี้นิ่งมาก
อ๋ออย่างนั้นต้องแถมแถมให้ละ
เสียงเพราะด้วยจริง
เพราะเพราะมากครับไม่ไม่ไม่ได้แกล้งไม่บอกว่า
นี่ก็ยังไม่ได้เก็บสายไฟอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะเอาให้เรียบร้อย
เอาน้ำไปไหนพี่น้ำ
เจนเจนขอน้ำเจนน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
เบรกก็ได้พี่
เดี๋ยวตอนนี้เรารอเพากลางอยู่นะครับ พอเพากลางมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ แล้วไงเดี๋ยวเราไปลองรถกัน
เหมือนเหมือนมันหอนเราเด้หน่อยนึงเด้
ครับขอบคุณครับ